สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้จะมีอยู่ สาม ลีก หก คู่มาวิเคราะห์บอลกันวันนี้ครับผมคู่แรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมวูฟแฮมป์ตันปะทะแมนซิตี้ครับณเวลาสามทุ่มครับคู่ที่สองครับแมนยูครับปะทะคริสตัลพาเลซณเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกันครับคู่ถัดมาครับบอร์นมัธปะทะอาร์เซนอลครับณเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกันครับคู่ถัดมาครับสเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลครับณเวลาห้าทุ่มครึ่งครับลีกถัดมาครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับผมไลป์ซิกครับปะทะบาเยิร์นมิวนิกครับณเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่สุดท้ายนะครับลาลิกาสเปนครับคิโรนาครับปะทะเรอัลมาดริดครับผมต้องบอกเลยว่าคิโรนาเนี่ยกำลังมาแรงอันดับหนึ่งในตารางครับผมถ้าชนะเรอัลมาดริดได้ก็น่าจะขึ้นเป็นจ่าฝูงอย่างแน่นอนครับณเวลาห้าทุ่มครึ่งครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับสำหรับคู่แรกของเรานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกครับผมวูฟแฮมป์ตันครับปะทะแมนซิตี้ครับผมณสนามมูรินิวสเตเดียมครับณเวลาสามทุ่มตรงครับราคาบอลแมนซิตี้ต่อ หนึ่งจุดห้า ลบสิบครับผมผลงานการพบกันทั้งสองทีมครับวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีสองสามครับแมนซิตี้ชนะวูฟไปสามประตูต่อศูนย์ครับสิบเจ็ดเดือนเก้าปีสองสองครับวูฟแพ้แมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสามครับสิบสองเดือนห้าปีสองสองครับวูฟแพ้กับแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อห้าครับสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีสองหนึ่งครับแมนซิตี้ชนะวูฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งวูฟนะครับผมชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับฟอร์มเกมเยาในลีกครับแข่งสองนัดครับชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองได้สองเสียเจ็ดครับทางฝั่งแมนซิตี้ครับชนะสี่แมตช์ครับผมแพ้แค่แมตช์เดียวครับให้กับนิวคาสเซิลไปศูนย์ต่อหนึ่งครับผมฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่งสามนัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ได้แปดเสียสองครับผมสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งวูฟครับผมกุนซืออย่างแกรี่โอนิลครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับอิปสวิชไปสองประตูต่อสามในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะหมดสิทธิ์ใช้งานของชองริกเนตเบลกาดครับกลางรุกตัวที่เก่งที่สุดครับตอนนี้กำลังติดโทษแบนตรงเกมลีกหนล่าสุดเลยครับเช่นเดียวกันกับโทมัสดอยครับมิดฟิลด์ตัวที่ยืมมาครับก็ห้ามลงครับเพราะเจอทางทีมต้นสังกัดสกัดดาวรุ่งไว้ครับคาดว่าโอนิลจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีฟาบิโอชิวาครับออกสตาร์ทยืนเป้าร่าสกอร์และใช้ฮวางอีซานครับมาเทอูคุนย่าแล้วก็เปโดเนโตครับผมเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรเลยครับผมทางฝั่งแมนซิตี้ก็ไม่แพ้กันครับกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับนิวคาสเซิลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มียังคงไม่สามารถใช้งานโรดริโกเอนาเดสได้ครับห้องเครื่องตัวที่เก่งครับตอนนี้ติดโทษแบนอยู่เดิมเลยครับผมยังออกมาไม่ได้จากใบแดงอยู่เลยครับเช่นเดียวกันกับเควินเดอบรอยครับเบร์นาโดเชวาครับสองแข้งเดี้ยงหมดสิทธิ์การใช้งานทั้งคู่เลยครับคาดว่าเป๊ปเนี่ยครับจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่ง โดยมีเออร์ริงฮารันครับออกสตาร์ทยืนหน้าราตาข่ายและใช้ฮูเรียนอัลบาเรสครับดับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับผมทางฝั่งทัศนะนะครับยังคงมองว่าทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เหนือกว่าครับมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากที่จะบุกเอาชนะแบบถล่มทลายเลยครับจริงอยู่ครับที่เกมล่าสุดลีกครับเขาเพิ่งจะปราชัยครับให้กับนิวคาสเซิลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแต่ต้องยอมรับก่อนครับว่าการตัดทัวร์นาเมนต์ที่เล็กที่สุดออกเพื่อเป็นการรักษาสภาพความพร้อมของทีมให้สมบูรณ์แบบที่สุดเนี่ยสำหรับ trophy ใหญ่รายการอื่นก็ไม่แปลกครับที่ ระดับเรือใบสีฟ้าครับจะไม่เน้นสักเท่าไหร่ครับอย่างไรก็ตามครับการกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าใส่ชุดเต็มยศเลยครับใส่เต็มแบบไม่มีเมมแน่นอนครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอย่างวูฟครับผมอาการน่าห่วงอย่างต่อเนื่องครับหลังปราชัยมาสามจากสี่หนท้ายครับทุกรายการเลยครับไม่ชนะใครครับมีแค่เสมอแค่หนึ่งครับผมโดนทะลวงแนวรับยู่ยี่ยับเยินครับสิบตุงท่วนครับผมฉะนั้นครับใครเล่าจะอดใจไหวครับแนะนำให้อยู่ต่อไม่ต้องง้อดวงครับยังไงก็สามคะแนนแถมถล่มชัยแบบสบายๆครับฟันธงจัดหนักจัดเต็มแมนซิตี้ขยี้เละครับผมฟันธงแมนซิตี้ชนะครับฟันธงสกอร์แมนซิตี้ชนะสามประตูต่อหนึ่งครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่เก้าเต็มสิบครับผมโอเคครับสำหรับคู่ถัดมาเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันครับแมนยูปะทะคริสตัลพาเลซครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผมณเวลาสามทุ่มตรงครับราคาบอลแมนยูต่อ หนึ่งจุดศูนย์ ลบสิบครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าปีสองสามครับแมนยูชนะคริสตัลไปสามประตูศูนย์วันที่สี่เดือนสองปีสองสามแมนยูชนะคริสตัลไปสองประตูหนึ่ง สิบเก้าเดือนหนึ่งปีสองสามคริสตัลพาเลซเสมอกับแมนยูไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสิบเก้าเดือนเจ็ดปีสองสองครับแมนยูชนะคริสตัลพาเลซไปสามประตูต่อหนึ่งครับในศึกกระชับมิตรฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งแมนยูครับชนะแค่สองแพ้ไปสามครับผมฟอร์มเกมเย้าในลีกครับแข่งสามนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้ห้าเสียห้าครับทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้สามเสียสี่ครับผมสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับมาดูทางฝั่งแมนยูครับกุนซืออย่างอีริกเทนฮากครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะคริสตัลพาเลซไปสามประตูศูนย์ครับในศึกลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากอามัดเดียโลคอบบี้ไมนูไทเรลมาเลเซียรุกซออารอนวานบิสซาก้ากับทอมฮีตันครับผมหกแข้งเดี้ยงหน้าเดิมยังไม่หายดีครับคาดว่าเต็นฮาร์กจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีรามุสฮอยรุนออกสตาร์ทยืนเป้าราสกอร์ได้ใช้อาเรนฮาโดกานาโซกับบรูโน่เฟนาเดสแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับเป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ทางด้านหลังตามสูตรเหมือนเดิมเลยคริสตัลพาเลซครับกุนซืออย่างรอยฮอดสันนะครับรอยฮอดสันครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับแมนยูไปศูนย์ต่อสามในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์มาเหมือนกันครับผมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไร้เงาดีนเพเดอร์สันครับซึ่งเดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆในจากแมตช์ดังกล่าวครับเช่นเดียวกับออกซงเนเอดูอาร์มาเทอุสฟรังซามิชาเอลโอริเช่ไยโรลีเดวันครับผมนาอูลุนอาฮามาดาเจมส์ทอมกินส์ครับผมเหล่าบรรดาแข้งเบี้ยงที่ยังไม่หายดีทั้งหมดเลยครับคาดว่าฮอตสันจะเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีชองฟิลิปมาเตต้าออกสตาร์ทยืนหน้าราตข่ายและใช้เอเบเรซี่เอเซ่ครับดับจ็อบเป็น playmaker สร้างสรรค์โอกาสอยู่ทางด้านหลังตามสูตรครับผมทางฝั่งทัศนะนะครับจริงอยู่ครับที่เจ้าถิ่นอย่างแมนยูเพิ่งจะเปิดดังเอาชนะกันมาได้แบบสดๆร้อนๆสามต่อศูนย์ในศึกลีกครับแต่อย่าลืมว่าทั้งคู่มีโอกาสที่จะ rotation กันเยอะพอสมควรครับอย่างไรก็ดีครับหากจะจัดชุดใหญ่แบบ full auto full team ลงเตะก็คงไม่ง่ายครับถึงขนาดจะถล่มกันขนาดนั้นครับประกอบกับกุนซืออย่างรอยฮอดสันครับคงจะเช็คแท็กติกแนวรับแล้วก็รอโต้กับเต็มที่เลยครับเนื่องจากทรงนี้น่าจะถูกเจ้าถิ่นไล่ต้อนแถมเกมส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาเดียวของเจ้าบ้านก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความสม่ำเสมอครับซึ่งไว้ใจ มากไม่ได้แถมเรทที่เปิดออกมาค่อนข้างสูงไม่น้อยครับก็ไม่น่าแปลกใจขอเทใจไปบอลรองประคองสกอร์รอรับทรัพย์สบายขอฟันธงครับเชียร์คริสตัลพาเลซฟันธงครับคริสตัลพาเลซเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่แปดเต็มสิบครับผม สำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันครับผมบอร์นมัธปะทะอาร์เซนอลครับณเวลาสามทุ่มตรงครับสนามวิทาลิตี้สเตเดียมครับราคาบอลอาร์เซนอลต่อหนึ่งบวกไปสิบเลยครับผมผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่สี่เดือนสามปีสองสามครับอาร์เซนอลชนะบอร์นมัธไปสามประตูต่อสองวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนแปดปีสองสองบอร์นมัธแพ้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสามวันที่ยี่สิบแปดเดือนหนึ่งปีสองศูนย์ครับบอร์นมัธแพ้กับอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อสองครับในศึก เอฟ เอ ครับวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบสองปีสิบเก้าครับบอร์นมัธเสมออาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งบอร์นมัธครับผมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับฟอร์มเกมเย้าในลีกครับแข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้หนึ่งได้หนึ่งเสียสามครับทางฝั่งอาร์เซนอลครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่งสองนัดครับชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ได้สองเสียศูนย์ครับมาดูสภาพความพร้อมของเกมของทั้งสองทีมนะครับผมเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับภายใต้การนำทีมของกุนซืออันโดนีอิราโอราครับผลงานในเกมลีกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับผมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกลีกครับพวกเขายังเปิดบ้านอัสโตสตี้ไปสองประตูศูนย์ครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้เป็นอย่างมากครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ครับนอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมๆแล้วยังต้องเสียรอยเครีไปครับที่เพิ่งบาดเจ็บเข้ามาอีกรายครับผมแต่ก็ยังมีข่าวดีครับผมคือจะได้กองกลางอย่างไทเดอร์ออดัมฟิตความพร้อมกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดนกลางจะวางจัสตินไคเวิร์ดมาคัสชาเวเนียไรอันคริสตี้คอยปั่นเกมสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างโดมินิกโซลันเก้ลงบูในเกมนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าครับเป็นหนึ่งทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครในฤดูกาลนี้ครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้นอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมๆครับยังจะมีรอเช็คความฟิตของกาเบรียลมาติเนลลี่เรียนโดทอซาดีแคลนไรซ์บูกาโยซาก้าก่อนเกมอีกด้วยครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสามต่อสามครับลงบูในเกมนี้ครับจอห์นจินโยมาตินโอเดนการ์ดคอยปั่นเกมสนับสนุนร่วมกันสามประสานแดนหน้าอย่างกาเบรียลเฮซุสครับผมเอ็ดเวิร์ดเอเคเทียริชเลโอสันครับผมคอยล่าตะข่ายในเกมนี้อีกด้วยครับด้านทัศนะนะครับเจ้าบ้านอย่างมอดมัดครับผมฟอร์มในลีกต้องบอกเลยครับย่ำแย่เพราะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับในฤดูกาลนี้แม้ว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกลีกครับจะเอาชนะโต๊ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าวัดค่าอะไรไม่ได้เลยครับเพราะโต๊ดมาจากลีกรองประเทศครับแมตช์นี้พวกเขาต้องเตรียมเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือทีมที่แกร่งที่สุดประจำลีกและยังไม่แพ้ใครเลยครับในซีซั่นนี้เกมรุกถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากๆครับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทัพปืนใหญ่เป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกบวกสิบแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดเลยครับเพราะว่ากันเนอร์ระบบทีมที่แข็งแกร่งมากๆไล่บทคู่แข่งได้ทั้งเกมครับแมตช์นี้ต้องดูทรงบอสมัดกับไม่น่าจะต้านทานได้อย่างแน่นอนครับเพราะเกมรุกของอาร์เซนอลครับหลากหลายมากครับสามารถ rotation สามต่อสี่ต่อสาม สามต่อสองต่อหนึ่งนู่นนี่นั่นได้หมดเลยดังนั้นครับเชื่อว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับฟันธงอาร์เซนอลชนะครับผมฟันธงสกอร์อาร์เซนอลชนะสามประตูหนึ่งอัตราความมั่นใจอยู่ที่เก้าเต็มสิบครับผม สำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกครับผมสเปอร์ปะทะลิเวอร์พูลครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับณเวลาห้าทุ่มครึ่งครับลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์จุดสองห้าลบสิบ ครับโอ้โหต่อลิเวอร์พูลอยู่เหรอโอเคผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่สามสิบเดือนสี่ปีสองสามครับลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ไปสี่ประตูต่อสามแค่แต้มเดียววันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดปีสองสองสเปอร์แพ้กับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสองวันที่แปดเดือนห้าปีสองสองลิเวอร์พูลเสมอสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีสองหนึ่งครับสเปอร์เสมอลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งสเปอร์ครับชนะสามเสมอสองครับฟอร์มเกมเย้าในลีกครับแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ได้สี่เสียหนึ่งครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับชนะห้าแมตช์รวดครับผมฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่งสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ได้หกเสียสามครับผมสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งสเปอร์ครับกุนซืออย่างอังเก้ปอเตสโกคูครับผมเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสองในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากอีวานเปรชิซิกไบรอันกิลไลอันเชสเชยงเอลฟี่ไวท์แมนครับผมสี่ตัวเจ็บหน้าเดิมที่อยู่ในระหว่างรักษาตัวครับยกแพ็คคาดว่าปอสเตโกคูครับจะเตรียมวางหมากในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีชอนฮงมินออกสตาร์ทยืนเป้าราสกอร์และใช้เดยันครูเชฟสกี้เจมส์แม็กดิสันเมเนอร์โซโลมอนครับเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับกุนซืออย่างเจเกนคอปครับเพิ่งจะเปิดดังเอาชนะเลสเตอร์ไปสามต่อหนึ่งในลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับเว้นแต่ทีอาโกอาคันตาร่าครับซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมนานอยู่แล้วครับคาดว่าครอปจะเตรียมจัดทัพในระบบสี่ต่อสามต่อสามครับโดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวินนูเยสหลุยส์ดีอาร์ตครับผมเป็นสามประสานแดนหน้าคอยราตะข่ายโดยใช้โดมินิกโซไบไลส์อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์เคอร์ติสโจนผนึกกำลังคุมเชิงจากแดนกลางเหมือนเคยตามระเบียบครับฝั่งทัศนะนะครับสำหรับแมตช์นี้ต้องบอกว่าทั้งคู่ดูดีครับมีทรงกันทั้งสองฝ่ายเลยครับแถมเจ้าถิ่นอย่างสเปอร์ผลงานในลีกตลอดหกนัดยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับชนะสี่เสมอสองครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมไปแล้วทั้งสิ้นสิบห้าประตูครับบอกเลยว่าเกมรุกดุดันดุดันมากครับแม้จะไร้เงาของเฮนรี่เคนครับประกอบกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลค่อนข้างมีสถิติเสียก่อนแทบทุกนัดที่ลงเล่นครับเชื่อว่าระดับอังเก้ปอสเตโกคูครับหากออกนำได้ก่อนนี่ยิ่งเข้าทางเลยครับคงไม่ง่ายที่หงแดงจะยิงได้แซงเหมือนทุกครั้งครับจริงอยู่ครับที่อาคันตุกะจะเหนือกว่าหน่อยๆครับแต่ทว่าคู่แข่งก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันครับดูทรงแล้วน่าจะหวดกันสนุกครับแต่จบแบบไม่มีผู้ชนะนี่ก็ไม่ได้นะเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆเนี่ยรอลุ้นสองมุมดีกว่าแล้วกันรอลุ้นอยู่ลองดีกว่าครับผมฟันธงครับเชียร์ไก่เดือยครับพยองเดชครับผมฟันธงครับสเปอร์ชนะสองประตูหนึ่งครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่เก้าเต็มสิบครับผมถัดมาเป็นการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาครับผมไลป์ซิกปะทะบาเยิร์นมิวนิกครับโอ้โหรอเชียร์บาเยิร์นได้เลยวันนี้ณเวลาห้าทุ่มครึ่งครับสนามเรดบูลอารีนาครับผมราคาบาเยิร์นต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับสิบสามเดือนแปดปีสองสามครับบาเยิร์นแพ้กับไลป์ซิกไปศูนย์ประตูสามครับยี่ สิบ เดือน ห้า ปี สองสิบสาม ครับบาเยิร์นแพ้ไลซิกไปหนึ่งประตูต่อสามครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน หนึ่ง ปี สองสิบสาม ครับไลซิกเสมอบาเยิร์นไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองสิบสอง ครับไลซิกแพ้บาเยิร์นไปสามประตูต่อห้าครับผมฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งไลซิกครับชนะห้านัดติดครับฟอร์มการเล่นในบ้านครับแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ได้แปดเสียหนึ่งครับทางฝั่งบาเยิร์นครับผมชนะสี่เสมอหนึ่งครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์ได้ศูนย์แพ้ศูนย์ได้หกเสียหนึ่งครับผมสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับไลซิกครับนัดกลางกลางสัปดาห์เป็นลูกทีมของมาโกโรเช่ครับถือว่าถือว่าทำเสียวไส้ครับหลังจากเป็นฝ่ายเฉือนวิวเอาชนะคู่แข่งในบอลถ้วยได้แบบแบบบุดบิดสามประตูต่อสองครับแต่ก็พอเข้าใจครับเพราะว่านัดดังกล่าวส่งผู้เล่นสำรองเกือบทั้งหมดลงเล่นเลยครับทำให้นัดนี้กลับมาเล่นเนี่ยได้เห็น key man หลักๆแน่ๆเลยครับตบเท้าลงสนามพร้อมกันอีกครั้งไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าครับเอาไปหมดเลยตัวหลักๆไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดชิมากองกองหลังคนสำคัญอย่างเควินคัมเพิลมิดฟิลด์มากประสบการณ์อย่างชาบี้ชิมงปีกตัวเก่งและปิดท้ายด้วยศูนย์หน้าด้วยความมั่นใจสูงสุดอย่างรูอิสโปเปนดาพร้อมกันมาผนึกกำลังร่วมกันอีกครั้งครับขณะที่ติโมแวนเนอร์ครับหัวหอกอีกรายดันมีอาการบาดเจ็บที่หลังครับต้องรอเช็คความฟิตอีกรอบครับผมทางฝั่งบาเยิร์นครับผลงานยอดเยี่ยมมากครับสมที่ราคาเป็นทีมแชมป์เก่าเหมือนเคยครับโดยโชว์ฟอร์มแจ่มเข้าวินเนี่ยคู่แข่งไปได้สี่ประตูศูนย์แบบชิวๆครับแต่มันต้องแลกมาด้วยการบาดเจ็บของเชิร์ชนาบี้ครับผมปีกคนสำคัญที่แขนหักคาดว่าต้องพักรักษาตัวต่ำๆอยู่สองเดือนครับส่งผลให้นัดนี้โทมัสทูเคิลส่งคิงเรดโคมันลงทำหน้าที่แทนครับขณะที่ขุมกำลังที่เหลือไม่น่าจะมีปัญหาครับกับส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามมาอีกครั้งหนึ่งนำทัพโดยเฮนรี่เคนครับหัวหอกฟอร์มเจ้าดาวซันโวครับผมของทีมยามาเชล่าเพลย์เมเกอร์ดาวโลดที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาหมาดๆครับผมเรรอยชาเน่ครับปีกตัวจี๊ดครับพร้อมลงสนามเป็นตัวจริงทุกรายเลยครับผมโอเคครับสำหรับฝั่งทัศนะนะครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้มีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันครับรับประกันได้เลยครับว่านัดนี้จะสนุกดุเดือดแบบไม่ต้องสงสัยครับลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแน่นอนครับโดยขอเริ่มจากทางฝั่งไลซิปก่อนแล้วกันครับเริ่มที่ผลงานติดลมบนเนื่องต่อเนื่องครับเนื่องจากการกระชากชัยมาครองได้ถึงหกนัดติดครับผมเข้าไปแล้วครับแม้วันนี้จะทำศึกหนักก็ตามครับแต่ดูผลงานในวันนี้ก็มีความมั่นใจบวกกับช่วงหลังมีสถิติส่วนตัวที่ข่มกว่าด้วยครับซ้ำแบบนี้ครับบอกได้เลยว่าเปิดบ้านวันนี้ยังไงก็สู้ไหวแน่นอนครับในขณะที่บาเยิร์นครับผู้มาเยือนผลงานที่เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนครับแต่ก็น่ากังวลคือปีนี้แนวรับเสียประตูง่ายไปหน่อยครับลูกฟลุกนี่บานเลยอีกอย่างครับการเจอกับไลซิกช่วงสองนัดท้ายก็ปรากฏว่าแพ้รวดเลยครับหมดหวังจึงต้องมองว่านัดนี้ไม่มีคำว่าง่ายที่จะบุกคว้าสามแต้มกลับออกไปแล้วครับฟันทิ้งครับรองไลซิก ศูนย์จุดห้า ครับชี้ชัดไลซิกจิกตาแตกครับผมฟันธงไลซิกเสมอสองต่อสองครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่หกเต็มสิบครับผม มาครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิก้าลีกครับผมกิโรนาปะทะเรอัลมาดริดครับผมณเวลาห้าทุ่มครึ่งครับสนามมูนิชิปัตเด มอนติบิลิตี้ราคาบอลครับเรอัลมาดริดต่อ ศูนย์จุดห้า ลบสิบ ครับผมผลงานการพบกันทั้งสองทีมครับยี่สิบหกเดือนสี่ปีสองสามครับกิโรนาชนะเรอัลมาดริดไปสี่ประตูต่อสองครับสามสิบเดือนสิบปีสองสองครับเรอัลมาดริดเสมอกิโรนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสิบเจ็ดเดือนสองปีสิบเก้าครับเรอัลมาดริดแพ้กับกิโรนาไปหนึ่งประตูต่อสองครับวันที่หนึ่งเดือนสองปีสิบเก้ากิโรนาแพ้กับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสามครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งกิโรนาครับชนะห้าตารวดเลยครับฟอร์มเกมเย้าในลีกครับแข่งสี่นัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ได้สิบสี่เสียหกครับผมทางฝั่งเรอัลมาดริดครับชนะสามเสมอสองครับฟอร์มเกมเยือนในลีกครับผมแข่งสี่นัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้เจ็ดเสียสี่ครับผมความพร้อมก่อนเกมครับเอาแบบสั้นๆง่ายๆเลยทางฝั่งกิโรนาครับเหลือตัวเจ็บแค่สองรายเท่าเดิมครับคือดูโอแดนกลางโทนี่บีย่าครับกับมอนคากาเซียครับซึ่งไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรมากนะครับหากมองจากผลงานของทีมคือชนะหกจากเจ็ดเกมแรกครับส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบที่รัดกุมกว่าเดิมครับคาดว่าจะเป็น สี่ต่อห้าต่อหนึ่งครับโดยมีอันตี้โดฟบิกปักหลักหน้าเป้าครับขณะที่ยันเคิล เอเรล่าครับอีบันมาตินกับอเรกาเซียครับประสานงานกลางรับตามระเบียบเลยครับผมทางฝั่งเรอัลมาดริดครับเอาแบบสั้นๆเหมือนกันนะครับทีมเยือนไม่สามารถใช้งานบริการอย่างเอเดมิลันเตาได้ครับกองหลังเทาบราซิเลียนและก็ตีโบกุตัวครับนายด่านมือหนึ่งที่พักยาวๆครับหัวหอกตัวหลักอย่างวินิชิอุสจูเนียร์ครับลองเล่นเป็นตัวสำรองแล้วครับจึงมีรุ้นออกสตาร์ทร่วมกันครับผมส่งผลให้โชเชรูโดยมีจูดเบลลิงแฮมปักหลักอยู่กลางรุกครับผมหลังจากไม่มีส่วนร่วมกับเกมชนะลาสพาลมัสไปครับผมขณะที่โทนี่โครสครับก็มีรุ้นควงตัวจริงกลับมาเช่นเดียวกันครับผมเรอัลมาดริดครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ต่อสาม ต่อหนึ่งต่อสอง ครับผมโอเคครับทางฝั่งทัศนะนะครับกิโรนาครับออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงครับกวาดชัยชนะรวดครับหกจากเจ็ดเกมแรกครับพร้อมทะยานเป็นจ่าฝูงแล้วครับผมแถมแนวรุกยิงกระฉูดทุกนัดครับแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจอันยอดเยี่ยมแม้คู่แข่งอย่างเรอัลมาดริดครับแต่ช่วงหลังๆราชันชุดขาวชนะคู่แข่งแบบหอบจัดเกือบทุกนัดครับหากวัดจากสกอร์รวมแบบหวุดหวิดหลายเกมเลยนะครับอย่างผลงานนอกนอกรังล่าสุดครับเพิ่งไปโดนแอตมาดริดต้อนรับมาหนึ่งประตูต่อสามครับดังนั้นหากเล่นด้วยฟอร์มประมาณนี้คงกินเจ้าถิ่นที่โมเมนตัมกำลังมาแบบไม่น่าจะมาง่ายๆครับนอกจากนั้นครับปูมหลังเก่าๆที่เรอัลมาดริดเคยมาเยือนก็ใช่ว่าจะทำได้ดีครับเมื่อพ่ายออกมาสองจากสี่ทริปล่าสุดครับช่วงที่ผ่านมาดังกล่าวครับทางฝั่งกิโรนาก็ไม่ได้แข็งแกร่งแบบนี้ครับดังนั้นราคาบอลเนี่ยศูนย์ถึงห้าครับวางให้กิโรนาครับเชื่อว่ากิโรนายันได้เสมอเป็นอย่างน้อยครับผมผลบอลครับคาดว่าเสมอครับผมสองประตูต่อสองครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่แปดเต็มสิบครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม